<laughs> สวัสดีครับกำนันแหยมปูกับหลานหน่อยครับผม
ออกจากเขาดอกเนาะ
มื้อนี้ นะครับวันที่ 11 มีนาคม 2562อยู่บ้านตาดครับตอนนี้อยู่กับแม่ <laughs> เพื่อนอย่าบายบายเลยอย่าอารมณ์ดี เมื่อนี้มา เบิดครับลูกหลาน พ่อใบเตยกับแม่ใบเตยตามหลังมายังมาบ่ทันได้ฮอด
นั่งลงอีหล่ะนั่งลง แต่นอน
มายังบ่ได้ฮอดนะครับมารถคนละคัน
นี่นอนหมุนหมอนนี่เด้
ตอนนี้กำนันแยมมาฮอดก่อนนะครับได้ปลา ตัวโล8 ขีด ครับ โล8เกือบ2 โลนะครับปลาคอตัวหนึ่งมาสู่แม่ให้แม่ให้กิน วันที่ 12 มีนาคมของทุกปี บ้านตาดตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ คือเพิ่นลงมติกันว่าวันที่ 12 มีนาคมของทุกปีจะเป็นบุญประจำปีหรือบุญพระเวทนะครับ ก็คือ วันที่ 12 มีนาน่ะจะเมื่อน่ะจะเป็นเมื่อ ที่เพิ่นฉลองโบสถ์คือมื้อตัดไว้หรือมื้อฉลองโบสถ์นะครับเป็นวันที่ 12 มีนา ลงมติกัน โดยว่าวันที่จะเป็นบุญนี่บ่ต้องมาประชุมกันอีกก็คือลูกหลานทั้งไปทั้งกวงทั้งไกลเนาะ
โอ้ลูกไม่ยิ่งเนาะ สองต้น
จะที่จะเฮ็ดผ้าป่ามาสมทบร่วมกองบุญมา
ใส่ลูกไม่ยิ่ง
เฮ็ดบุญก็คือบ่ต้องถามกันนะว่าบุญบ้านเมื่อใดนะครับ ก็ดีคือกันนะครับ
มันอยู่บ้านเลย
ไหนนี่เด้
เพิ่นอยู่บ้านไหน
นี่เด้
เอา
แต่ยายบัวเด้นี่
นั่นแหม
บ่ยาบ่รู้นึกว่าโทร
นี่ นี่
เออ
ไลน์โทรเฟซ
นี่เด้ นี่เด้
บ่แม่น
เอา
กำนันแย้ม
ว่าแม่นผู้อื่น
ยานึกว่าโทรไลน์โทรเฟซ
มันคนละเฮ็ดจังสิได้อยู่
<laughs> นั่นเห็นว่า
ถ่ายคลิปบ่
มันละบ่หัว
ถ่ายคลิป นี่ถ่ายคลิปถ่ายตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
ว่าเป็นบ้านอื่นเนาะ
เอ๊ะมันคือบ่มีเงินให้เนาะมื้อนี้เนาะ บ่มีเงินให้เด้
โอ้ยมีละแหม
นี่เลย
เนี่ย
นี่เลย
บ่มีเงินให้บ่มีเงินเอาอย่างอื่นได้บ่
เออ
เอาอย่างอื่นได้บ่
ได
บ่มีเงินเอาทองบ่
้บ่เอาดอกละ
บ่มีเงินเอาทองเนาะ
ต้องใส่
เอาทองบ่นี่เด้ นี่หยังเนี่ยทองคำบ่เนี่ย ทองคำ
เขามีบ่เอาหยังดอก
โอ้ บ่เอาหยังดอกบ่ว่าแล้วหามีให้เด้
เอาซื่อๆดอก
เอ้ยเบิ่น
อู้ยหยัง
เอ้ยเปิดได้บ่บันเปิดได้บ่
บ่
เปิดเองได้บ่
บ่เคยเปิด
หืมบ่เคยเปิด
เออ
เอาหูดทิปดูหูดทิปได้บ่ หูดเทียบ
นี่บ่
เอาหูด อึ๊บ เอาจกเบิ่งดูบัดนี้ จกเบิ่ง จกเบิ่ง
อีหยังข้าง
เอออันนี้เบิดแล้ว
แจกเดียวบ่
อันนี้ซ่องมัน
อันนี้กลับมัน
อีหยัง
โอ้
ใจซ่อนบ่
ว่าแล้วนิ้วมีหลายนิ้วเนาะ
อีหยังเบิ่งลูกล่ะ ว่าจัก
นี่เบิ่งนี่ โอ้ใหญ่กว่าเก่า อันใหญ่กว่าเก่า
ใส่นิ้วได้ละบาด
เอานิ้วนี่นิ้วนี่
นิ้วนี่บ่
เออ
นิ้วนี่
มันจะไง
มันจังไง
เออพอดีเลย
วันวัดไป โอ้ วันวัดไป
โอ้เหลี่ยมเลย
ปัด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 เด้อมักบ่
อืม
เอาบ่ เอาบ่
ก็เอาดอกเสือตูนลูกเอาไว้ใจ
เดี๋ยวตัวลูกบ่เอาดอกดิ
อืม
เด้มันบ่อันมันใส่บ่หลมเด้
ว่าหลมบ่
ใส่บ่หลม
ว่าหลมจังนิ้ว
บ่
บ่ลงจังนิ้ว
ว่าหลมก็เอาแล้ว
เอาแล้วนะ
ว่าหลมบ่เอา
โอ้ได้สองแล้วบาดนี้โอ้เดี๋ยวถ้าได้นิ้วนี่เดี๋ยวนิ้วนี่เอาใส่บ่เอาบ่นิ้วนี่
ว่า
นิ้วนี่เอาบ่
ว่า
บ่เอาบ่
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว โอ้
คือเท่าไหร่นั่น
อันนี้มัน5,000กว่าเด้ บ่ฟาดบ่
แพงแต่
ขายได้เด้
อันนี้เท่าไหร่ก่อน
อันนี้ 3,000นี่
3,000 5,000
เป็นเท่าไหร่เกือบหมื่นเนาะ
อืม
ไม่เอา
โอ้แพงเนาะ
แพงแพงแพงเบิ่งเบิ่งบ่พอบ่พอ เดี๋ยวเอา อันนี้บ่ให้หลายเด้ บ่ให้หลาย บ่ให้หลายดอก เอออันนี้
เงินก็มี
เออเงินก็มี อ่านับ นับ
หนึ่ง
นับ
สอง สาม
ถือไว้
สี่
อ่ะ
ห้า
พ่อปะพ่อไป
เท่าไหร่
ฮะ
ห้า
5,000หรือ500
ฮะ
5,000หรือ500เนี่ย
กูวิ่งไม่ได้เขียน
งงแล้ว
บ่
ไม่ยังใบลอยบ่
ใบลอย โอ้ได้ทั้งคำได้ทั้งทองคำได้ทั้งเงินบ่
นั่งนั่ง
เอาแต่ที่ให้แล้วลูกเอ้ยบ่ได้ถามหมอจากกันนี่
บ่ได้ถาม
เดี๋ยวลูก
บ่ได้ถามมาจาก
เอาแต่ที่ให้
ให้แล้วเต็มใจให้เด้ซื้อมาให้เนาะซื้อมาให้เนาะ ได้ละหมู่มัน ทางไหนหมู่มัน น่ะ
โอ้โห
ไปเบิ่งดู
มีกระเป๋า
โอ
มีกระเป๋าลับมีกระเป๋าลับ
้ หลายตัวนี่ เอาเดี๋ยวพูดด้วย ปาดโทษปาดโทษ มันยังมันคือจัง
เอาผู้ใดมากก็ให้เนาะผู้อื่นมากก็ให้
โอ
ว่าปึกเลยนั่น
บาท
้
โอ้เอามาเทียบตีใส่พ่อ
เตรียมติดใบเจ้ากับมี
แต่โดนแล้ว
ปาดจนว่า
เงินเก่าแต่เราโดนพุ่น
ขอบมันมุมหมด เอาอันนี้ใส่น้ำมูมันนะ
อืม
โอ้พิงอย่าไปกัดเดี๋ยวแม่แกะให้กิน
นี่ ฮะ
มานั่งถ้าอยากกินอ่ะ
ปาดทูกำเต็มกำเลยบัดเนี่ย น่ะ
โอ้ยกินแตงไม่นี่นี่นี่มาเอาเนี่ย
หมดทีไปพ่อหมดทีไปน้ำ
พูดที่ไป
เอามีด
อันนี้ไว้แต่ใส่ด้วยนี่เอา
ว่าโอ้
นี่
อันนี้บ่เอาบ่
ย
บัวให้เลยก็เอาไว้แต่ใส่ย่ำนั่นก็ถอดมันกลับมันอยู่ในนี่
นี่ชอบเก่าไปนี่
มานี่
มีแต่กลับเป่ามันล่ะ ครับผมก็
เออ
เล็กๆน้อยๆเนาะคลิปนี้มา เอาบนบ้านนะครับมาหาแม่
ถ้าลูกพี่เอ๋มาพี่เอ๋ไปเที่ยวไป
ก็หลังจากที่ บ่ได้มาหาแม่ผมจำได้วันที่ 31 ธันวาคม
เอาลูกละเอาใส่ถุงอันนี้ กระเป๋า
มาไปเต้นแม่พาน้องออกไปลูก
บ่ต้องใช้ดอกตัวนี้เอาเดี๋ยวอันตัวนี้
ใส่แล้ว
กระเป๋าเอาใส่ถุงไว้
ใส่
ว่า
ถือไว้
เอาไว้ใส่ตู้ใส่ข้างไว้หลังตู้ให้ไว้
เอาให้แดงเก็บให้ เอาพ่อเก็บไว้นะ
ตั้งแต่วันที่31ธันวาคม2561ที่มาเนี่ยนะครับ มามือนั่นก็คือมีเอื้อยนะครับ
ผู้ใด
มี กันนี่เด้ นี่
บ่ไม่ยิ่งแม่
กันนี่เด้
โอ้ยว่าไม่อยู่ยายนั่ง
ว่าเจ้าของด้วยน่ะ
บ่
แสดงว่าบ่ได้แย่งแว่นโดนแล้วนี่ ก็เลยบ่
ว่าไม่รู้ยายนั่งเว้ย ยายนั่งคือจังตายแล้วอ่ะ
บ่ เล่าขี้ข้านหายใจเด้
อืม เอิ้นอยู่เตี้ยอย่า
ฮะ ฮะ
เอิ้นอยู่ยามกินข้าวมาเด้อนายย่างเอ้ยกินข้าวหมดเลย
บ่
เออบ่ย่าน
บ่ย่านเลย
บ่ย่านเด้อ
เอ้ยยังจื้อได้อยู่
มันดึงยื้อได้อยู่ ลูกมันอยู่ใส่มุ่นไปเอามาติดอยู่ ลูกยายนาง
นั่นอยู่ฝา
ยายนางนี่เป็นพี่สาวเราครับเป็นพี่สาวผู้พี่สาวที่
เป็นพี่สาว
ติด คู่กันนี่ล่ะอยู่คู่กันเหลือเท่านี้
ติดกัน
ป่านนี้เหลือเราผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องเรา
ที่นี่ยายบัว นั่นนายนาง
<laughs> ยายบัวบ้านเลขที่42บ้านตาด
อายุเท่าไหร่แล้ว
บ้านตาดหมู่ที่1บ้านตาด
ย่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุเท่าไหร่แล้ว
คือไหน
นะ
เท่าไหร่
ลืมเดี๋ยว
ลืมแล้วบ่
เออ อายุเท่าไหร่ท่านก็ว่า
2477
ก็คือพ่อจังแล้ว
อะไรล่ะ 477 ก็62 62บวก23บ่เหรอ6 7 8
จักแล้ว
8 8 85ปี
เออมันติดคนละ
เรา85ปีครับ
อันนี้อ่ะ
บ่เจ็บบ่ป่วย ตอนนี้เราเป็นอัมพฤกษ์คือมือฟังทางเนี่ยเราจะบ่มีกำลังแต่ว่าทางนี้เรามีกำลังอยู่
ให้มาป้าป่ามามา
กินข้าวแซ่บคือเก่า หูบ่ค่อยดี
หืมป้าป่า
ย่างบ่ได้
ปานใด ย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้ล่ะ
บ่เจ็บบ่ไข้
ฮะ
ย่างบ่ได้ดิเขาโยกออกไปนอกเขาโยกเข้ามาดิ
อืม
เออจั่วเมามันบ่
ย่างบ่ได้อยากไปเห็นน้ำตัวก็ไปบ่ได้แล้วย่างบ่ได้
รู้สึกบ่นี่ยะ รู้สึกบ่ข้างนี้ ข้างนี้รู้สึกบ่
ได้เบิ่งเอากามันออกให้คันใส่ได้เราเอากามันออกเนาะ เอากามันออกแล้วเนาะ
เส้นทางนี้ตึงข้างนี้
นี่ โอ้คืองามแท้ว่ะเยี่ยมดีว่ะ
เดียม
โอ
อัน้นี้ก็เดียมเนี่ย
เหลี่ยมบ่เลือบเลยเนาะ
ของนั่นผู้ใดอีแดงบอก เขาบอกไม่ใส่อยู่ไม่ใส่อยู่มันบ่เดียม ไปบอกเขาโกดไป
ท่าเล็บผมนี่ท่าเล็บผมนี่
นี่เด้ นี่เด้ บักไดเหนียวบักไดเหนียว
เอ้ยนั่น อ่ะ
โอ้
ไป
พอดีเลย ไอ้นี่
บักไดดีมาเลย รู้จักบักแซกบ่ รู้จักบักแซกบ่
ต่อไป
แจ๊ก
บักแซก
รู้จักบักแซกบ่
รู้จักเหรอเนาะ
อุ้ยมันโดนแก้วนะดิ
รู้จักอยู่บ่อันบักนี้บักใดนี่
ก็ว่าจาก
บ่รู้จัก
ก็หลง
หัวหล่นวะ
เห็นบักแจ๊กบ่
อันนี้ผู้ใดนี่
นี่แหละบักแซกอันนี้บักหยังนี่
อันนี้ผู้ใดนี่ยะ นี่ผู้ใด
ว่า เอาก็
บางอย่างก็ตอนแรกจำได้ดิเออ
เอออยู่ว่าไง
เรื่องเอื้อนอยู่
บักเดียว
เอินโยแมนแล้วเอินยี่หลี
แม่น
แม่นบ่บักเดียว
เออ
นี่บักเดียว
นี่บ่รู้จัก
มันบักแจ๊กดิ
บักแซก
มันบ่มาจะเตียดิ
นั่นเห็นมาล่ะ
เจอหลง
เห็นมาล่ะ โดนๆมาเถอะ
เดี๋ยวมาหาแม่จ้าเตีย
แม่แก้วค่ะแก้วย่างแม่
เอาบีบ
ไปมันไปได้ไปแล้ว
ไปบ่ได้เนาะ
ไปบ่ได้ย่างบ่ได้ เขาอยู่ออกไปนอกแล้วก็โยกเขามาไว้เขาเก่านี่ล่ะ
ครับอันนี้ก็ ลูกหลานเนาะ กวางน้อยมาผู้พิงมาใบเตยมาแม่ใบเตยมา
น้องผู้พิงอ่ะ
อันนั้นเป็นน้องเคยครับเป็น
หาว่าเขาแล้ว
ทางพูนน้องสาว
จากก้วมเนี่ย
น้องสาวจะ
หาปะเขา
เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้สิก้อยครับ
มาป่วยแล้ว
เดี๋ยวจังหน่อยค่อยไปเบิ่งคลิปกินก้อย
เอาบีบเท้าให้ ย่าตัวเดี๋ยวเร็ว บีบเท้าย่าทวดเร็ว
ครับสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปเอาเงินมาซื้อหัวใจแม่ นะครับ
ผู้พิงไม่ออกไปนะลูกไม่เล่นกับหมาค่ะ
ซื้อหัวใจแม่แล้วก็ หาแนวมาให้แม่ <laughs> ฟ้อนบ่ฟ้อนโดได้ละฟ้อนงามบ่
เงินนะ
เนี่ย เหลี่ยมดีวะ เหลี่ยมดีดิ อันนี้ก็ของแท้ดินะ
จักแล้วมันไปซื้อให้บนกระไรจะโดนแล้ว
ของแท้แท้คือกันละ อันนี้ก็ทองคำคือกันนี่
ลูกเดี๋ยวไปนอนคุยกับหมา
โอ้ ว่าเดี๋ยวอย่างนั้นใจทองคำเต็มนี่แท้เนี่ย อันนี้ก็แมนอันนี้ก็แมนคือกันล่ะเนี่ย อันนี้ก็แมนคือกันหลานสาวหลานคู่ซื้อให้มันนี่ อีมันเป็นคู่ซื้อว่าหยัง
ที่ไหนก็
อีใดมันเป็นคู่
ออกมาแล้วรถขี่
ลืมแล้วอีแอน
ลืมแล้ว
60 80
บอก
แอนแอน
อีแอน
แอนคู่
ลืมเขาออกมาให้โดนแล้วลืมจนลืม
เดี๋ยวออกมาโดน ประมาณ
ใจจะโดนแล้ว
15 นาทีจะอ้างมาจอดตลาด
ครับก็ดี อกดีใจนะครับดีใจที่ ได้
สอนเด็กหน่อยตัว
มาหาแม่นะครับ
ได้สอนเด็กหน่อยแล้ว
มือบุญมาหาแม่ก็เอาเงินมาซื้อหัวใจแม่เอาแนวมาให้แม่นำ
เอาลงมา
ก็ปลาได้ปลาคอได้ปลาคอตัวใหญ่ก็สิประมาณซ้ำโล8นะครับก็ใหญ่ๆสิซ้ำประมาณนี้อยู่
โอ้ย ก็แซ่บเลยปลาคอ
ซ้ำกว่าปลา เอามาไว้ให้แม่กินนะครับ
เดี๋ยว ที่ไปเจอกันนั่น
มื้อนี้คือสิบ่ได้กินดอกตอนแรกว่าสิเอาไว้ถ้าเผาแล้วสิเฮ็ดแปะซะกินอยู่บ้านกับลูกกับหลาน แต่พอดีว่ามื้อนี้เป็นมื้อกินบุญนะครับ
โอ้ รถปู่ขี่ได้60 เอง
มื้อกินบุญเครื่องบุญบ้านตาด ก็บ่คือเก่าดอกพี่น้องก็บ่ใครมา
เอ้ยว่าขาป่าจำจิ
นั่งลงนั่งลง
บ่เอาไว้ได้กินมื้อรุ่นเด้อ
เออ
ไว้กินมื้อรุ่น
อุ้ยระวังปวดขา
อ้าวได้หยังมาสู่เรากินกันครับมื้อนี้สิกินก้อย
แต่มือบุญก็ยังบ่รู้จักเลย
เอา
<laughs> บ้านนี้ก็ คงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปต่อไป เฮ็ดก้อยกินกันครับผมสำหรับมื้อนี้ กำนันแย้มพร้อมลูกพร้อมหลานนี่แหละครับ
บ๊ายบายไม่เจอสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ มาหาแม่นะครับมาหาแม่
โอเค
<laughs> ดีใจแต่ที่มาพยายามที่มาให้ดูก็เก่านะครับ
ว่าเขาผู้เราจักเจ้าของสั่น
อย่าลื่นอย่าลื่นมาไม่เอา
ว่ามันลูกผู้อื่น
เว้ากับเจ้าของ
รูปเจ้าของตัวนี้
ลูกเจ้าของ
ว่า
เดี๋ยวที่มาจั่งใดก็สิถ่ายคลิปสู่เบิ่งนะครับชีวิตกำนันแย้มนะครับ ดำเนินการต่อไปจังใดสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเกือบมาประท่าน
มามาเร็วๆ